สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปเรื่องราวของข่าวฟุตบอลที่น่าสนใจนะครับคลิปนี้โยงไปในเรื่องของตลาดซื้อขายของสโมสรแมนยูนะครับก็ล่าสุดครับมันมีรายงานจากโรมาโน่ครับโดยที่โรมาโน่นักข่าวคนดังเนี่ยก็ออกมาเปิดเผยว่าทางสโมสรแมนยูยังคงให้ความสนใจที่จะคว้าตัวเจเรมี่ฟิมปงนะครับแบ็คขวาชาวฮอลแลนด์ของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเข้ามาเสริมแนวรับนะฮะซึ่งในตอนนี้มันไม่ใช่งานง่ายของแมนยูอีกต่อไปแล้วเนื่องจากว่าฟิมปงเนี่ยเพิ่งต่อสัญญาออกไปอีกนะครับจนถึงปี 2028 ทำให้เรื่องของค่าใช้จ่ายเนี่ยมันก็จะมีเพิ่มขึ้นรวมไปถึงแมนยูมีคู่แข่งที่เป็นบิ๊กทีมเหมือนกันครับนั่นคือบาร์ซ่าที่ก็อยากได้ตัวนักเตะรายนี้เช่นเดียวกันนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นความผิดพลาดของแมนยูจากรอบก่อนนะครับที่แมนยูเนี่ยเป็นตัวเต็งทีมเดียวแล้วก็มีโอกาสซื้อแบบราคาถูกไม่เกิน 30-40 ล้านปอนด์แต่ว่าแมนยูก็เลือกที่จะถอยนะครับซึ่งจะกลับมาสนใจอีกครั้งหนึ่งโรมาโน่ยืนยันครับว่าสนใจจริงแต่รอบเนี้ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกกันไปมันก็มีเงื่อนไขที่ยากลำบากกันอยู่ที่แมนยูต้องสู้นะครับส่วนอีกหนึ่งนักเตะที่แมนยูมีข่าวนะครับมีรายงานออกมาจากยูนิเบตเบลเยียมนะครับมีการระบุว่าแมนยูเนี่ยกำลังให้ความสนใจโรอิสโอเปนด้านะครับแนวรุกชาวเบลเยียมของเอเบนไลซิกนะฮะจากซีซั่นก่อนครับนักเตะรายนี้ก็ผลงานดีกับลองนะฮะแล้วก็ย้ายมาร่วมทีมเอเบนไลซิกนะครับเริ่มต้นซีซั่นรวมกันทุกรายการก็ผลงานดีทำให้เข้าตาเอริกเทนฮากเป็นอย่างมากซึ่งเทนฮากก็อาจจะมองว่าถ้าเกิดมาร์เซยาวไปไม่รอดไม่ได้อยู่ในแผนการนำทีมเตรียมขายออกจากทีมเนี่ยโอเปนด้าเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวแทนที่น่าสนใจที่จะเอามาประสานงานกับฮอยรุนในอนาคตนะครับแต่ว่าราคาเนี่ยก็สูงเอาเรื่องนะครับเพราะว่าเพิ่งจะมีการเซ็นกับไลซิกมาในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาค่าสัญญาเนี่ยน่าจะประมาณ90ล้านยูโรได้ถือว่าโหดเป็นอย่างมากนะครับก็แมนยูเล็งกันเอาไว้แทนที่ในรายของมาร์ซิยาลนั่นเองนะครับส่วนตัวเลือกอื่นๆครับที่น่าสนใจแล้วก็แมนยูกำลังมีข่าวเนี่ยนะฮะนอกจากโอเพน่าแล้วกิฟมีสปอร์ตครับก็ได้มีการจัดเกี่ยวกับ5เป้าหมายที่มีโอกาสที่แมนยูจะเซ็นเข้ามานะครับในช่วงตลาดกลางซีซั่นเพื่อปรับปรุงทีมเนื่องจากว่าต้นซีซั่นผลงานไม่ดีมีปัญหาทั้งเกมรับพื้นที่แดนกลางแล้วก็แนวรุกนะครับซึ่งรายแรกครับที่มีโอกาสเป็นไปได้ครับนั่นคือเอวานโทนี่ครับที่จะปลดแบนในช่วงเดือนมกราคมนะฮะตรงกับตลาดซื้อขายกลางซีซั่นพอดีนะครับเบรนท์ฟอร์ดพร้อมปล่อยนะครับถ้าเกิดได้ในราคาที่พวกเขาต้องการประมาณ 50-60 ล้านปอนด์แล้วก็แมนยูก็ต้องการศูนย์หน้าตัวเป้าเพิ่มเติมอีกนะฮะซึ่งเอวานโทนี่เป็นศูนย์หน้าที่เห็นฟอร์มมาแล้วนะครับในลีกอังกฤษมีประสบการณ์อยู่แล้วมากมายนะครับผลงานดีด้วยก่อนที่จะโดนแบนนะครับแล้วก็ ข้อยากเนี่ยอาจจะเป็นในเรื่องของคู่แข่งที่ค่อนข้างเยอะนะครับก็ต้องรอติดตามกันว่าแมนยูจะมีการยื่นซื้อไหมนะครับนี่ก็คือหนึ่งในเป้าหมายที่มีโอกาสที่แมนยูจะไปล่าตัวรายที่2ครับเป็นแนวรับนั่นก็คือกอนซาโล อินาซิโอนะครับเป็นแนวรับที่แมนยูมักจะมีการส่งแมวมองไปส่องฟอร์มบ่อยครั้งนะครับตั้งแต่หลายซีซั่นและณปัจจุบันก็มีการส่งแมวมองไปส่องฟอร์มอยู่นะครับผลงานของนักเตะก็ดีแบบต่อเนื่องนะครับแล้วก็แมนยูมีความต้องการที่จะเซ็นแนวรับรายใหม่อยู่พอดีเพื่อแก้ปัญหาเกมรับที่มีอาการบาดเจ็บฟอร์มไม่ค่อยดีในช่วงซีซั่นใหม่นี้นะครับแนวรับรายนี้ก็ตอบโจทย์นะครับเล่นทั้งแบ็กซ้ายได้ด้วยกองหลังตัวกลางได้ด้วยนะครับ22 ปีเท่านั้นเองนะฮะค่าสัญญาก็ถือว่าในระดับหนึ่งนะฮะประมาณ52 ล้านปอนด์ได้นะครับรายที่3ครับเป็นกองกลางดาวรุ่งอย่างคาบี้เกลล่านะครับเป็นกองกลางดาวรุ่งจากทางสโมสรบาเลนเซียทีมจากลีกสเปนนั่นเองนะครับเดลิเมลแล้วก็สื่ออังกฤษรายงานแบบต่อเนื่องนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้มีการส่งแมวมองไปส่องฟอร์มกองกลางดาวรุ่งรายเนี่ยทุกเกมในช่วงซีซั่นนี้นะครับแล้วก็ดาวรุ่งรายนี้กำลังโชว์ฟอร์มโดดเด่นนะครับเข้าตาสโมสรแมนยูแล้วก็นิวคาสเซิลเป็นอย่างมากรวมไปถึงทีมชั้นนำในยุโรปมากมายอีกด้วยแต่ว่าปัญหามีเช่นเดียวกันครับก็คือค่าฉีกสัญญาอยู่ที่86ล้านปอนด์ครับถ้าเกิดแมนยูต้องการแข้งรายนี้ไปเพิ่มเติมในตำแหน่งพื้นที่แดนกลางตรงกลางรายที่4ครับเป็นจารอดเบสเวตนะครับเป็นกองหลังตัวกลางแต่ว่าสามารถฉีกไปเล่นเป็นแบ็คขวาได้ด้วยนะครับก็ถือว่ามีเหตุผลมากพอครับในการดึงกองหลังตัวกลางเข้ามาเหตุผลเนี่ยมันจะคล้ายๆกับของอินาเซโอนั่นแหละที่บอกไปแล้วนะครับเบสเวตเป็นแนวรับที่ซีซั่นก่อนโดนปล่อยยืมตัวไปแล้วก็ผลงานดีนะครับซึ่งในช่วงซีซั่นก่อนเนี่ยแมนยูเริ่มมีข่าวแล้วนะครับแล้วก็มีการส่องฟอร์มมาสักระยะหนึ่งประมาณสัก1ปีได้ณปัจจุบันแมนยูยังคงสนใจอยู่นะครับแล้วก็อาจจะมีการพิจารณาการดึงตัวเข้ามาร่วมทีมก็ได้ค่าใช้จ่ายอาจจะไม่สูงเกินไปนะครับเนื่องจากว่านักเตะก็เหลือสัญญาอีกไม่เยอะเช่นเดียวกันด้วยนะครับรายสุดท้ายครับเป็นศูนย์หน้าตัวเป้านั่นก็คือเบนจามินเซสโก้นะครับเป็นอดีตเป้าหมายของแมนยูที่แมนยูสนใจเป็นอย่างมากถึงแม้ว่านักเตะจะมีการบอกปัดข้อเสนอไปในช่วงก่อนหน้านั้นนะครับแต่แมนยูก็ยังคงมีการติดตามผลงานแล้วก็ยังชื่นชอบในตัวของเด็กรายนี้อยู่นะครับและมีการติดตามมานานแล้วด้วยนะครับมากกว่า2ซีซั่นละตั้งแต่นักเตะเนี่ยอยู่กับเซาบวกนะฮะจนณปัจจุบันก็มีการเปลี่ยนทีมไปแล้วนะครับซึ่งชื่นชอบนะฮะแล้วก็อาจจะมีการทุ่มซื้อในช่วงตลาดรอบหน้าก็ได้นะครับก็อาจจะโดนพิจารณาแหละในช่วงมกราคมเป็นต้นไปจนถึงอาจจะเป็นในช่วงหลังจากจบซีซั่นเพราะว่าแมนยูติดตามมานานจริงๆนะฮะแล้วก็เป็นศูนย์หน้าที่ว่ากันว่าเอริก เทนฮากชื่นชอบแล้วก็เจาะจงเป็นอย่างมากว่าต้องซื้อให้ได้นะครับเพียงแต่ว่านักเตะเนี่ยตอนนี้ใจยังแบบไม่เปลี่ยนแปลงในเรื่องของการอยากย้ายเท่านั้นเองนะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับแฟนผีคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้แล้วกันนะครับแฟนบอลก็ทุกทีมก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เช่นเดียวกันนะครับ